งแต่ ยิงดี ความเครื่องแค้นกันมานอน
You want something? I hate.
เอาให้ทหารไปก่อนแล้วกัน เอา engineer มาสร้าง engineer เรามีอยู่แล้วนี่หว่า
Move out, pioneers.
สร้างเป็นที่สนับสนุนน้ำมันนะครับ หรือ supply นะฮะ
Construct a fuel cache at this position.
ทหารมาช้าจัง มาแล้วครับหน่วย V ครับ
Squad advance!
ต้องการปืนกลแบบพิเศษ แก๊ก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 คือกระสุนไม่พอครับ หรือเหมือนกับอัพ supply ด้านอาวุธนะฮะ อันนี้เหมือนกับน้ำมันแล้วก็กำลังคนนะฮะ นี่มีกำลังคนมากยิ่งกำลังคนมาน้อยครับ คือเพิ่มน้อยลง แล้วก็นี่คือ ประชากรที่จะมาส่งในพื้นที่นี้นะครับ เราทราบไป 22 แล้ว แต่มันไม่น่าเต็มหรอกครับ ส่วนมากไม่ค่อยเต็มนะครับ เพราะว่าทหารแม่งตายกันก่อนครับ ต้นก็แบบตายกันนะครับ ลุงเอา mortar มาเลยวะเอา mortar มาด้วย โอเค ได้เวลาอัพปืนนะครับ
Forward march!
forward march นะฮะ มันเหมือนกับ forward march ที่โรงเรียนปะ นั่นไม่ใช่ปะกูจำไม่ได้แล้วโรงเรียนแม่งสั่งคำว่า forward march หรือเปล่า อือฮึ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปจนแบบชัดแจ๋วแหนว โอ้โห หนาวขนาดนั้นเลยเหรอ
Our new equipment has arrived.
โอ้โห ได้ปืนกลมาแล้ว กูกลัวเหรอ มึงคิดว่ากูกลัวเหรอ